กูกำจัดความท้อออกให้ มานี่ท้อใช่ไหมมาเลยเรียงตัวห้าคนแล้วฟังธรรมะจากกูห้านาทีทั้งเสร็จตุ๊กมึงลงถังเลยจ้ะ ลงถังเลยใคร ใครขึ้นจากถังกูถือกระโถนลอยอย่างนี้เลย เอามา มึงจะขึ้นใช่ไหมมึงกูเคลี้ยงนะ ผัวเข้าให้เลยนะกล้าขึ้นไหมกูผัวเลยนะเลือกเอา มึงเลิกท้อไหม ยังไม่เลิกท้อยังไม่เลิกท้อกูผัวมึงอย่าขึ้นมาอย่าสารแหนขึ้นมาจากถังน้ำแข็งนะ จะเลิกท้อไหมเลิกท้อแล้วจ้าไม่ไหวอ่าลุกขึ้นมาแล้วมึงอย่าท้อนะจ๊ะถ้าท้อเดี๋ยวกูเอามึงลงถังน้ำแข็งอีก เอาไหมล่ะ วิธีการง่ายๆอย่างนี้เลยมึงปวารณากับตัวเองเลย ปวารณากับตัวเองเลยมึงซื่อสัตย์กับตัวเองเลยมึงลงถังน้ำแข็งเลย มึงเอาน้ำแข็งอะไรเป็นตัววัดเลยมึงลองดูซิมึงจะกล้าไหมมึงจะกล้าขนาดไหนมึงลองดูเลย มึงจะทำอะไรมึงต้องทำให้สุดมึงจะทำอะไรมึงต้องทำให้แน่น้ำแข็งจะดับความร้อนความอิจฉาละใจความแย่ของมึงในชีวิตมึงได้อย่างน้อยมันดับอารมณ์โกรธมึงได้ชั่วคราวเพราะอะไรมึงทนต่อความเจ็บปวดของน้ำแข็งไม่ได้ ถ้ามึงทนต่อความเจ็บปวดของน้ำแข็งไม่ได้ มึงไม่มีวันเจ็บปวดจากการอิจฉาละอาใจเพราะความท้อแท้ใจ แค่น้ำแข็งไม่กี่เสี้ยววินาทีมึงยังทนไม่ได้ด้วยซ้ำ แล้วมึงจะทนเพลิงไฟในนรกได้เหรอ แค่น้ำแข็งเนี่ยความเย็นเนี่ยแค่นี้มึงยังทนได้ห้านาทีมึงยังทนไม่ได้เลยแล้วมึงจะทนความทุกข์ที่เกิดจากการไปเป็นนรกนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ยังไง ทนไม่ได้หรอก มึงจะทนต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตมึงยังไงมึงจะทนต่อการผิดพลาดพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักได้ยังไงมึงจะทนต่อการล่มจมร้องไห้น้ำตาไหลในชีวิตมึงได้ยังไงแค่น้ำแข็งห้านาทีมึงยังไม่มีปัญญาทนเลย ไอหมา อ่อนแอมาก ท้อใจเก่งไร้สาระเก่ง มึงไปลองทำดูนะแล้วมึงจะรู้ว่าถ้าน้ำแข็งมึงทนไม่ได้ มึงอย่าไปนั่งทุกข์ใจเพราะความทุกข์มันจะทำให้มึงล่มจมยัง เจ็บปวดรวดร้าวยิ่งกว่ามึงลงเอาตัวไปแช่น้ำแข็งด้วยซ้ำกูจะบอกให้ ความทุกข์จากการแช่น้ำแข็งไม่ถึงห้านาที มันจะไม่มีทางมีความทุกข์เท่ากับมึงมีความทุกข์ไปตลอดชีวิตจนวันตาย มึงจำไว้ถ้ามึงทนน้ำแข็งไม่ได้รีบลุกเลยจ้า อย่ามานั่งท้อแท้น้อยเนื้อต่ำใจอย่ามานั่งสร้างความทุกข์เกิดขึ้นในชีวิต แต่ถ้ามึงทนน้ำแข็งได้สักครึ่งชั่วโมงมึงไปทำชั่วทำเลวเลยมึงไปนั่งท้อแท้ต่ำใจเลย อย่าปัญญาอ่อนให้มันมากนักหัดมีสติกันหน่อยเถอะ ไม่เหนื่อยกันหรือไง กดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าเร็วๆน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูปลาสลิดต้มยำไม่ต้องให้กูบอกเยอะ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานในตะกร้า ทอดเรียบร้อยแล้วไปซื้อเลยห้าร้อยกรัมทุกอย่างกูขายห้าร้อยกรัมหมดมึงไปดูในกับไปไปดูในตะกร้านะทุกตะกร้ากูจะขายน้ำพริกห้าร้อยกรัมหมดผลไม้อบแห้งก็ห้าร้อยกรัม ทุกอย่างห้าร้อยกรัมราคาห้าร้อยกรัม กดซื้อของในตะกร้าด้วยเร็วๆ แกทนได้ไหมยี่สิบนาทีกูก็ทนไม่ได้จ้ะกูบอกเลยแค่นาทีเดียวกูก็ทนไม่ได้จ้ะ กูไม่ทนจ้ะ นาทีเดียวกูก็ไม่ทนจ้ะ สามสิบวิไม่รู้กูจะรอดหรือเปล่าเลย กูถึงไม่ท้อใจไง แล้วกูจะท้อทำไมอ่ะ ก็แต่กูกูถึงไม่ท้อไงเพราะกูรู้ว่ามันมีโทษหนักไงกูเลยไม่ท้อกูเลยไม่ท้อแท้ไงกูเลยไม่มานั่งร้องไห้น้ำตาไหลกูเลยไม่มานั่งกอดกอดอกกระฟัดกระเฟียดไงเพราะกูไม่อยากลงถังน้ำแข็งไงไอ้ควาย ยังมีหน้ามาท้าทายกูอยู่ว่ากูไหวไหมกูกูกูไม่ทำไงก็กูไม่ได้ปัญญาอ่อนแบบมึงไง เออถ้ากูปัญญาอ่อนแบบมึงสิมานั่งกอดอกร้องไห้น้ำตาไหลกูจะต้องลงถังน้ำแข็งนี่กูไม่ได้ทำไงกูเลยไม่ลงถังกูจะลงไปทำหาอะไรล่ะ กูไม่ต้องลงจ้าเพราะอะไรก็กูไม่ได้อ่อนแอปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อแบบมึง ถ้ากูปัญญาอ่อนแบบมึงสิกูต้องลง เออถ้าวันไหนวันไหนมึงเห็นกูร้องไห้น้ำตาไหลเพราะความผิดหวังกูร้องไห้น้ำตาผลไม้สองร้อยห้าสิบกรัมผลไม้ห้าร้อยกรัมจ้า ผลไม้ก็ห้าร้อยกรัมจะกูขายสองกระปุกขึ้นไปจ้าห้าร้อยกรัมเหมือนกันไม่ใช่สองร้อยกรัม เพราะฉะนั้นกูไม่จำเป็นต้องไปลงไงกูจะไปลงทำหอกอะไรล่ะ ก็ในเมื่อกูไม่ พูดว่าไม่กล้าก็จบก็กูไม่กล้าไง ทำไมกูจะพูดไม่กล้าทำไมกูจะพูดกูไม่ได้อายก็กูไม่กล้ากูจะลงไปทำหาก็กูบอกนี่ไงว่ากูจะลงไปทำไมล่ะก็ในเมื่อกูไม่ได้อ่อนแอ กูไม่ได้ปวกเปียกแบบมึงนี่ กูไม่ได้ล้มไม่เป็นท่าแบบมึงกูล้มแล้วกูยืนได้กูล้มแล้วกูลุกได้กูลุกเร็ว ทำไมกูจะต้องไปทำแบบนั้นล่ะก็ในเมื่อกูไม่ได้ทำ กูสอนสำหรับคนอ่อนแอคนปวกเปียกคนท้อแท้ใจ ก็ถ้ามึงไม่ได้ท้อแท้มึงก็ไม่ต้องทำแต่ถ้ามึงท้อแท้มึงต้องไปทำตัวเองใหม่ ก็แค่นั้นน่ะ กูสอนอุบายให้มึงมีอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษเหล่านี้ คิดไม่ได้กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแล้วแต่มึงเถอะ ช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้ากูด้วยจ้า ช่วยซื้อน้ำพริกกูด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานเค็มนัวหวานกลมกล่อมกดในตะกร้าเลยจ้า ทุกอย่างขนาดห้าร้อยกรัมหมดนะจ้าในการขาย ไม่ต้องห่าวจ้าไอ้สันดาน อร่อยทุกอย่างไม่ต้องมาถามว่าอะไรอร่อยบ้าง มึงเป็นโรคปัญญาอ่อนอะไรเนี่ยของไม่อร่อยกูจะมาขายทำหาอะไรมึงก็ถามไม่คิดถามโง่ๆอย่ามาพูดอย่ามาถามว่าอะไรอร่อยมากเดี๋ยวอีกหน่อยใครถามว่าอะไรอร่อยบ้างกูจะบล็อกมึงให้เลยนะไอ้สันดาน ถามอยู่ได้น่ารำคาญ กูจะมานั่งตอบมึงเหรอไม่มีหาอะไรอร่อยเลยอย่างนี้เหรอ เอออีนี่ก็ถามอะไรไม่คิด มาถามอยู่ได้อร่อยอร่อยบ้าง หาเร็วจ้าช่วยซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำเลยจ้าทุกคนสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานจ้าหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานกดในตะกร้าเลยจ้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำในตะกร้าเลยจ้าทุกคนจ้า ผลไม้อบแห้งรายละเอียดเขียนสองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งกระปุกโอ้ยกูเหนื่อยจังเลย แล้วมึงไม่ได้แหกตาดูเหรอว่ามันมีสองกระปุก กูขายแพ็คคู่ หนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบกรัม กูขายสองกระปุกเรียกว่าห้าร้อยกรัมกูผิดเหรอจ๊ะ ไม่ผิดเลยจ้ากดซื้อจ้าซื้อจ้าห้าร้อยกรัมจ้ากระปุกละสองร้อยจ้าโอ้ย กูเหนื่อย อาเร็วจ้าทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งจ้ามะม่วงอบแห้งจ้าหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วนะจ้าพร้อมรับประทานเลยจ้ากดในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคนเร็วๆจ้า เร็วๆเลยจ้าทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าเร็วๆจ้า การเล่นดนตรีเป็นเรื่องที่ผิดไหมก็ไม่ผิดนะ พาไลฟ์ TikTok ผิดไหมก็ไม่ผิดนะถ้ามีคนมาจัดแจงจัดการทำให้ก็ไม่ได้ผิดอะไร คำพูดสวยหรูแต่สุดท้ายก็เพื่อตัวเองอ่ะแล้วกูจะต้องทำเพื่อใครอ่ะเพื่อมึงเหรอมึงเป็นใครอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่กูเหรอ ทำไมกูต้องทำเพื่อมึงอ่ะตอบกูหน่อยกูขอเหตุผลว่าทำไมกูต้องทำเพื่อมึง ก็ทุกอย่างที่กูพูดกูก็ต้องทำเพื่อกูสิกูจะทำเพื่อมึงทำหอกอะไรอ่ะ เอาไม่ถูกเหรอก็เมื่อทำประโยชน์เพื่อตัวกูเองแล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะไปเป็นประโยชน์เพื่อมึงไง ก่อนจะเป็นประโยชน์เพื่อมึงก็ต้องเป็นประโยชน์แก่กูก่อนสิ ถ้าไม่เป็นประโยชน์แก่กูแล้วจะเป็นประโยชน์เพื่อใครอ่ะ มึงยังทำประโยชน์เพื่อตัวมึงเองเลยอ่ะแล้วทำไมกูถึงไม่มีสิทธิ์ในการทำประโยชน์เพื่อตัวเองบ้างอ่ะ มึงไม่ทำเหรอมึงทำงานทุกวันนี้เพื่อตัวเองไหม เพื่อตัวเองอ้าว แล้วทำไมกูจะต้องไปเพื่อใครอ่ะ แล้วปล่อยวางไม่ได้เหรอก็ปล่อยวางได้แล้วปล่อยวางไม่ต้องทำเพื่อตัวเองเหรอ มึงงงอะไรเนี่ยคนปล่อยวางไม่ต้องทำอะไรเพื่อตัวเองนอนอยู่บ้าน ให้หนอนแดก ให้หนอนชัยหน้า ให้หนอนแท้มึงเล่นแบบมึงเหรอ กูไม่ทำนะนอนให้หนอนนอนให้เน่าตายแบบไร้ประโยชน์ไร้ค่าไปอย่างเงี้ยเหรอการปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าต้องไม่ทำเพื่อตัวเองนะมึงคนเราจะปล่อยวางได้ต้องกลับมาทำประโยชน์เพื่อตัวเองนะมึงคนปล่อยวางคือคนรู้จักทำประโยชน์เพื่อตนเอง เพื่อให้ตนเองไม่เดือดร้อน เพราะถ้าตัวเองเดือดร้อนตัวเองจะเริ่มปล่อยวางไม่ได้เพราะอะไรมีความยึดมั่นถือมั่นดังนั้นใครก็ตามทำประโยชน์เพื่อตนเองคนนั้นจะปล่อยวางได้เพราะอะไรเขาไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใด มึงไม่มีเรื่องอะไรให้มึงทุกข์ร้อนเพราะมึงดูแลตัวเองอย่างดีมึงจะไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ไหม ไม่ได้แล้วมึงจะปล่อยวางได้ไหมย่อมปล่อยวางได้เพราะอะไรเพราะมึงดูแลตัวเองอย่างดีแล้วไม่มีไม่มีความอยากได้อยากมีอยากเป็น สุดท้ายก็กิเลสก็ใช่ไง แล้วอะไรบ้างที่ไม่ใช่กิเลสยกตัวอย่างให้กูฟังหน่อย อะไรบ้างที่ไม่ใช่กิเลสมึงยกตัวอย่างให้กูได้ไหมล่ะเช่น อะไรบ้างที่ไม่ใช่กิเลสตามที่มึงพูดที่มึงบอกว่าสุดท้ายก็กิเลสอะไรบ้างล่ะไม่ใช่กิเลสมึงล่ะพ้นจากกิเลสตัณหาหมดแล้วหรือยังมึงเป็นพระอรหันต์หรือยังตอบกูหน่อยถ้ายังไม่ใช่พระอรหันต์นั่นหมายความว่ามึงก็ยังไม่ห่างไกลจากกิเลส อย่าพิมพ์ซ้ำถ้ามึงพิมพ์ซ้ำมึงเตรียมตัวเป้วนะจ๊ะ กูเป็นคนใช่พระอรหันต์ก็เป็นคนกูก็เป็นคน แต่กูว่าสิ่งที่มึงพูดมาเริ่มไม่ใช่คนแล้วล่ะกูว่าน่าจะเป็นควายมากกว่าคน อย่าเพิ่งเรียกตัวเองว่าคนทั้งทั้งที่สันดานมึงไม่ได้มีความเป็นคนเลยแม้แต่นิดเดียว เฮ้ยเวลาเขาจะสามารถเรียกคนได้เขาต้องเป็นคนนะ หมาเนี่ยมันไม่สามารถบอกว่าตัวเองเป็นคนได้เพราะฉะนั้นการที่มึงจะมาพูดว่าตัวเองเป็นคนมึงต้องมั่นใจก่อนว่ามึงเป็นคนนะมึงสามารถบอกตัวเองเป็นคนได้ กลับไปส่องกระจกดูก่อนว่าปากมึงยาวหรือเปล่าเพราะเท่าที่กูดูเนี่ยปากมึงค่อนข้างยื่นมากนะเอาตะกร้อครอบปากได้เลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นกลับไปดูแลตัวเองก่อนนะจ๊ะส่องกระจกดูอีกทีนึงหรือถ้าไม่มีเอาโทรศัพท์เซลฟี่ดูหน้าตัวเองแล้วส่งให้กูดูก็ได้เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่ามึงเป็นคนหรือเป็นอะไร อย่าเพิ่งรีบสรุปว่าตัวเองเป็นคนใจเย็นๆไม่ต้องรีบใจมึงใจมึงร้อนอ่ะมึงก็รีบเกิน รีบเกินไป ปากยื่นปากยาวขนาดนี้บอกตัวเองเป็นคนส่องกระจกก่อนถ่ายเซลฟี่ส่งมาก็ได้เดี๋ยวพี่คิดพิจารณาพิเคราะห์ให้ว่าใช่หรือไม่ใช่ เออ สตินิดนึงเนาะ ช่วยซื้อสินค้ากูด้วยจ้า อย่าดีแต่เห่าแต่หอนอย่าดีแต่ปากยื่นปากยาวจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานกดในตะกร้าเลยจ้า ปากยาวก็แดกของกูได้อีหมีแดกสับปะรดอบแห้งนะจ๊ะ อีหมีหมาบ้านกูแดกสับปะรดอบแห้งรส original ได้มึงแดกฉ่ำ อีหมีชอบมาก สับปะรดอบแห้ง original แล้วมะม่วงมันก็กินนะมึงมะม่วงอบแห้งปากยาวก็กินได้ของกูสามารถกินได้จ้ะซื้อไปกินเลยจ้ะเผื่อปากจะหยุดปากยื่นปากยาวบ้าง เอาไปอุดปากบ้างก็ดีนะโอเคนะโอเค กูไม่โกรธมึงเลยจริงๆ กูชอบคนประเภทมึงมากเข้ามาเนี่ย เข้ามาเข้ามาตายจริงเข้ามาตายกูชอบมาก แล้วมึงก็ชอบให้เข้าแบบเข้ามาให้กูปั่นจังเลยกูไม่รู้เป็นอะไรชอบให้เข้ามาให้กูปั่นเป็นลูกข่างเลย มึงเคยเห็นคนปั่นจิ้งหรีดป่ะ เนี่ยจับอย่างเงี้ยจับอย่างเงี้ยแล้วปั่นปั่นจิ้งหรีดมุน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 กูก็จับมันปั่นเต็มที่เลยปั่นมุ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 นสุดท้ายเป็นไงมึงเคยเห็นปั่นจิ้งหรีดเวลาเดินไหมมันจะเดินไม่ตรงมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาถูลู่ถูกังหัวทิ่มตำลงดินวิ่งลุกขึ้นพยายามจะลุกขึ้นมาก็ลุกไม่ได้หมุนตีลังกาหลังหน้าหลังหลังกลับหน้ากลับหลังนี่อาการนี้เลยจ้ะ หลังจะโดนกูด่าไปอาการนี้เลย อาการนี้เลยจ้ะ อาการคนปั่นจิ้งหรีดนี่หลังจะโดนกูด่า ทุกวันนี้ทำเพื่อใครก็ทำเพื่อกูจะทำเพื่อใครอ่ะ แล้วกูจะต้องทำเพื่อใครล่ะ กูจะทำเพื่อใครกูไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกมึง มึงน่ะทำเพื่อใครบ้าง กูทำเพื่อทหารมาเยอะ กูทำให้เพื่อประชาชนมาเยอะกูทำให้พระวรศาสนามาเยอะกูทำให้ประชาชนสังคมมาเยอะมึงน่ะทำอะไรบ้าง ก่อนจะตั้งคำถามกับคนอื่นว่าทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างมึงน่ะทำได้แล้วหรือยังมึงเคยทำได้เท่ากูแล้วหรือยัง จำเนาะตั้งสติตั้งสติ เวลามึงจะตั้งคำถามว่าใครกลับไปดูตัวเองก่อนว่าทำได้มากกว่าเขาไหมถ้าทำไม่ได้มากกว่าไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด ซื้อของในตะกร้ากูจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานในตะกร้ากดในตะกร้าได้เลยจ้า วันนี้กูต้องการออเดอร์ กูต้องการออเดอร์อีกนิดนึงนะจ๊ะ สามทุ่มกูยังไปไม่ได้จ้า ต่อให้สามทุ่มกูยังไปไม่ได้จ้ะเพราะว่าออเดอร์กูยังไม่เต็มจ้ะ ออเดอร์กูต้องได้ตามเป้าก่อนจะไม่ได้ตามเป้ากูไม่ไปใจสันดานช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะ ซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะคนดูตั้ง สี่พัน คนเนี่ยไม่คิดจะซื้อของกูหน่อยเลย คนละไม้คนละมือเนี่ย สี่พัน คนช่วยกูซื้อของก็จบแล้วเนี่ยอุดหนุนของกูเถอะค่ะของกูอร่อยของกูมีอย.ทุกอย่างน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูปลาสลิดต้มยำโคตรอร่อยมีอย.สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งสามรสชาติพริกเกลือกะปิ original มีอย.หมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วอร่อยมากมีสองรสชาติห้าร้อยกรัมเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมโคตรอร่อยแล้วทอดแล้วมึงไปถึงบ้านแดกได้เลยจ้ะอร่อยมากกดซื้อในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนช่วยอุดหนุนด้วยของทุกอย่างกูมีอย.รับประกันทุกกระปุกช่วยซื้อด้วยจ้ะทุกคน อุ้ยทำไมเสียงเพี้ยนจังเลยเพี้ยนเหมือนเสียงกูเลยอ่ะของกูเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ของกูเส้นเสียงเสียหรือเปล่าเนี่ยเอาใหม่ อ๋อโอเคเสียงกลับมาแล้วเส้นเสียงหายแล้วโดนสเตียรอยด์เข้าไป อ่าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้ะทุกคนซื้อของอย่าแผ่วจ้าซื้อของอย่าแผ่วจ้าช่วยซื้อสินค้าด้วยจ้ะทุกคนจ๋าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะโสดาบันก็ปิดอบายภูมิได้แล้วถูกต้องจ้ะ ถูกต้องเลยจ้ะ พอก่อนเดี๋ยว ดีขอให้พูดก่อนดีขอพูดหน่อยดิพูดอยู่คนเดียว แต่แม่ไม่ได้แกล้งไม่แกล้งอะไรของมึงเนี่ย ฮะ แม่ซื้อเข้าสิงมึงหรือเปล่าเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องเลย ลืมคนเก่าไม่ได้ทำยังไงดีอาจารย์มึงจะต้องทำอะไรจ้า ไม่ต้องทำอะไรจ้า ไปลงไปถังน้ำแข็งไอ้ครบอีกกลุ่มมังกรอีกกลุ่มกลุ่มกลุ่มก้อนนี้ป่ะ ลืมไม่ได้มึงลงถังน้ำแข็ง มึงจำไว้ทุกครั้งที่มึงลืมไม่ได้มึงไปลงถังน้ำแข็งไปเอาน้ำเย็น เอามือมึงก็ได้แต่มึงไม่มึงไม่มีปัญญาแช่มึงเอามือมาใส่น้ำแข็งแล้วเอามือแช่ มึงจำไว้ว่าถ้ามึงลืมมันไม่ได้มึงจะต้องทุกข์เจ็บปวดแบบนี้ มึงเลือกเอาระหว่างลืมกับแช่น้ำแข็ง ถ้ามึงไม่ลืมมึงต้องเอามือแช่น้ำแข็ง ถ้ามึงจะลืมมึงเอาถ้ามึงลืมได้มึงเอามือออกจากน้ำแข็ง ไปไปทำ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะ มึงลืมไม่ได้เอามือแช่อย่างนั้นแหละแช่จนกว่ามึงจะลืมได้ อยากเลิกซื้อหวยทำยังไงครับมึงก็แค่เลิก เลิกซื้อหวยมาซื้อน้ำพริกกูจ้า เลิกง่ายๆแค่นี้เลยเอาเงินที่มึงจะซื้อลอตเตอรี่มึงกำลังเจออยู่หน้าแผงแล้วมึงนึกขึ้นได้ว่ากูบอกว่ามึงเปลี่ยนจากซื้อลอตเตอรี่มึงไม่ได้แดกอะไรมึงมาซื้อน้ำพริกกูได้แดกมึงเข้ามาใน TikTok เลยจ้ะแล้วกดตะกร้ากูทุกครั้งที่มึงจะซื้อลอตเตอรี่ วิธีง่ายๆเลย มึงรีบเอาเงินปาดหน้าเค้กก่อนก่อนจะซื้อลอตเตอรี่มึงปาดหน้าเค้กด้วยการซื้อน้ำพริกก่อนเลย แล้วลอตเตอรี่มึงจะเฉาเลยลอตเตอรี่มึงจะเป็นหมันทันทีเลยมึงปาดหน้าเค้กเลยรีบกิดตะกดตะกร้าเข้ามาแล้วกดสั่งซื้อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจ่ายตังค์เรียบร้อยไม่ต้องเก็บปลายทางด้วยมึงอย่าเก็บปลายทางในสันดานซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเพราะถ้าเก็บปลายทางเดี๋ยวมึงจะมีเงินซื้อไงมึงต้องโอนจ่ายเดี๋ยวนี้เลย เข้าใจเปล่าตัดหน้าปาดหน้าเค้กก่อนเลยมึงซื้อเลยมึงซื้อน้ำพริกกูก่อนซื้อลอตเตอรี่เลยจบ แล้วมึงจะไม่มีเงินซื้อลอตเตอรี่ เมื่อมึงไม่มีเงินซื้อลอตเตอรี่มึงจะเลิกซื้อลอตเตอรี่ปริยายแล้วมึงซื้อน้ำพริกกูทุกครั้งเลยจนกว่าจะเกิดความเคยชินแล้วสุดท้ายแล้วมึงจะเลิกซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วมึงก็ค่อยๆผ่อน ผ่อนน้ำหนักในการซื้อน้ำพริกกูลงเรื่อยๆจนที่สุดมึงไม่ต้องซื้อน้ำพริกกูก็ได้จบเลยง่ายนิดเดียว โอเคนะง่ายแค่นี้เชื่อกูรับประกันมึงเลิกเลิกซื้อลอตเตอรี่ได้แน่นอน อาจารย์สอนทำหรือมาขายของทั้งสองอย่างจ้ะทำไมกูต้องทำอย่างเดียวในเมื่อกูทำสองอย่างได้ ทำไมกูต้องกินอย่างเดียวในเมื่อกูกินหลายอย่างได้ทำไมกูต้องชอบของสิ่งเดียวในเมื่อกูชอบของหลายอย่างก็ได้ ใช่เปล่า กูทำอะไรก็ได้มันแล้วแต่กู มึงฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไปกูสามารถขายของได้สอนธรรมะไปได้กูทำได้หมดเลยก็ในเมื่อกูมีความสามารถเยอะแยะทำไมกูทำอย่างเดียววะ ในเมื่อกูสามารถสอนธรรมะสำเร็จก็ได้กูสอนธรรมะไปกูขายของไปสำเร็จก็ได้แล้วทำไมกูทำไม่ได้แล้วเงินกูก็เอาไปทำประโยชน์ได้ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมกูถึงทำไม่ได้กูเก่งกูฉลาด ในเมื่อกูทำกูทำกูไม่สนใจใครแล้วใครจะพูดอะไรเชิญเลยจ้ะแล้วแต่มึง ทำประโยชน์ให้ได้เท่ากูก่อนแล้วค่อยมาค่อนแขวะกูเนาะโอเค ซื้อของในตะกร้าจ้ะ รางวัลที่หนึ่งจะเหมาเลยค่ะอ๋อไม่ต้องมาซื้อของกูจำไว้นะใครตั้งเจตนาว่ารอถูกรางวัลก่อนแล้วค่อยมาซื้อของกูจะเหมาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องมาซื้อ กอดเงินกอดความหวังกอดรางวัลที่หนึ่งที่มันมึงมโนเพ้อพบที่มึงไม่มีวันถูกเก็บไว้ในอ้อมกอดของมึง ไม่ต้องแดกของกูกูไม่อยากได้เงินจากการลมลมแรงๆของมึงกูต้องการคนที่พร้อมจะซื้อ เพราะฉะนั้นรอว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วมาเหมาไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อกูไม่ขาย อาอย่าลืมซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้าสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งจ้าหมูทอดแดดเดียวพร้อมรับประทานในตะกร้าด้วยจ้า ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคนเร็วๆจ้า ลูกชายบอกน้ำพริกอร่อยของกูอร่อยจริงมึง กูแดกเองกูยังอร่อยเลยกูยังติดใจในสินค้าตัวเองเลยอ่ะ มีน้ำพริกที่ช่วยพลิกชีวิตพลิกโอกาสขายไหมครับเดี๋ยวจะซื้อครับทั้งหมดเลยจ้ะ วิธีการคือดึงตะกร้ากูแล้วไปขายมึงจะได้คอมมิชชั่นเมื่อมึงมึงมีตังค์มึงจะเอาตังค์ไปใช้ชีวิตมึงให้มึงพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสจากไม่มีตังค์มึงจะกลายเป็นมีตังค์นี่แหละสินค้ากูจะพลิกชีวิตมึงได้ เอาสินค้ากูไปปักในตะกร้าแล้วมึงเอาไปไลฟ์สดขายมึงจะพลิกชีวิตได้ ซื้อเลยจ้ะไป ที่อยุธยาภาพสวยมากเออแอปแอดมินปัดมันถ่ายรูปสวย อยากพ้นทุกข์ถือว่าเป็นตัณหาไหมก็เป็นตัณหาแต่มึงก็ต้องอาศัยความอยากนั้นในการออกแต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นฉันทะคือความพอใจพอใจในการออกจากความทุกข์ในสังสารวัฏนี้ โอเคนะจ๊ะ โอ้เสียงเฮเสียงแห้วอีกแล้วอะ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ทุกคนจ้าช่วยซื้อสินค้าชั้นในตะกร้าด้วยจ้า สินค้าจ้าสินค้าจ้าทุกคนช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า ไม่จ้า ช่วยซื้อสินค้าฉันในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำจ้า น่าจะอีกประมาณสักสี่สิบออเดอร์ กูน่าจะ ไปได้ ประมาณสักสี่สิบออเดอร์ช่วยซื้อในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน เอาหมูก็ได้อาหมู หมูเหลือแค่สี่สิบเก้าถุงเองอะ เนี่ยถ้าทุกคนช่วยซื้อสี่สิบเก้าถุงนี้นะกูไปนอนได้เลย แค่สี่สิบเก้าถุง ไม่ต้องสี่คนละถ้าสี่สิบเก้าคนก็คนละถุง ถ้าคนละสองถุงก็แค่คนละยี่สิบ ยี่สิบสี่ถุงยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดถุงใช่ปะวะ คนละยี่สิบถุงคนละสองถุงอะมึง ก็ได้แล้วอะ ช่วยซื้อหน่อยเดตะก้า หมูทอดตอนนี้เหลือสี่สิบเก้าถุงใกล้จะได้ไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าได้ยอดเมื่อไหร่จะไปแล้วจ้ะ ได้ยอดได้เป้าเมื่อไหร่ไปแล้ว ช่วยซื้อด้วยหมูทอดเหลือแค่สี่สิบเก้าถุงเองอุดหนุนหน่อยหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วนะหมูทอดทอดเรียบร้อยแล้วเน้นย้ำนะหมูทอดครัวตื่นทำทอดเรียบร้อยแล้วนะ ทอดแล้วมีสองรสชาติเค็มนัวกับหวานกลมกล่อมขนาดห้าร้อยกรัมโคตรอร่อยซื้อไปคนละสองถุงก็ได้เค็มนัวหนึ่งถุงหวานกลมกล่อมหนึ่งถุงจะได้หนึ่งกิโลพอดี ลองซื้อไปกินดูทอดแล้วไปถึงบ้านแกะใส่ไมโครเวฟกินได้เลยเข้าหม้ออบลมร้อนหนึ่งนาทีสองนาทีกินได้เลยทอดแล้วอร่อยมากซื้อน้ำพริกก็ได้ผลไม้อบแห้งก็ได้ลองซื้อไปกินดูของกูอร่อยจริงๆแล้วปลาสลิดต้มยำนะมึงเป็นน้ำพริกแห้งกูบอกเลยโคตรอร่อยน้ำพริกปลาสลิดต้มยำอร่อยมากกูรับประกันความอร่อยแล้วปลาสลิดทอดกรอบๆเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่ในกระปุกเลยอร่อยมากแนะนำให้ซื้อกระปุกใหญ่นะเพราะกระปุกใหญ่ปลาสลิดจะชิ้นใหญ่กระปุกเล็กปลาสลิดจะชิ้นเล็กซื้อกระปุกใหญ่ไว้นะ ทุกอย่างมันขนาดห้าร้อยกรัมหมดนะมึงกระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัมแต่ขายแบบสองกระปุกขายแบบแพ็คคู่ เพราะฉะนั้นซื้อเลยกดซื้อในตะกร้าเลยจ้ะทุกคนอีกนิดเดียวฉันจะได้เดินทางไปนอนแล้วจ้ะ อีกนิดเดียวฉันจะได้เดินทางไปนอนแล้วจ้ะทุกคนช่วยฉันอุดหนุนหมูคนละเนี่ยคนละถุงเนี่ย เหลือสี่สิบสามถุงแล้ว เหลือสี่สิบสามถุงแล้วหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานเหลือสี่สิบสามถุงแล้วช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนพรุ่งนี้ฉันเดินทางไปเซ็นทรัลอุดรพรุ่งนี้ฉันเดินทางไปเซ็นทรัลอุดรฉันมีบรรยายที่เซ็นทรัลอุดรตอนบ่ายสามของกรมศาสนาพุทธเขาเรียกเขาเรียกกรมศาสนาใครว่างไปเจอกันได้นะจ๊ะเซ็นทรัลอุดรบ่ายสามเซ็นทรัลอุดรบ่ายสามเจอกันเลยจ้ะเซ็นทรัลอุดรบ่ายสามเจอกันเลยจ้ะพรุ่งนี้นะจ๊ะฉันจะเดินทางออกจากบ้านน่าจะประมาณสิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงจำไม่ได้แล้วก็จะเดินทางด้วยเครื่องบินแล้วก็จะเดินทางกลับในเวลาค่ำเพราะฉะนั้น ทุกคนสามารถไปเจอฉันได้ที่เซ็นทรัลอุดรพรุ่งนี้เซ็นทรัลอุดรพรุ่งนี้ไปบรรยายที่เซ็นทรัลอุดรงานของกรมศาสนาไปเจอฉันได้ที่เซ็นทรัลอุดรนะจ๊ะบ่ายสามเจอกันพรุ่งนี้จ้ะเซ็นทรัลอุดรพรุ่งนี้บ่ายสามเจอกันจ้ะทุกคน บ่ายสามถึงห้าโมงบ่ายสามถึงห้าโมงเจอกันจ้ะ ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคนช่วยซื้อด้วยจ้ะพรุ่งนี้อาจจะมีการกินข้าวตอนเช้า พอดีว่าไอ้เบสเนี่ยได้มีโอกาสโรงงานได้ทำหมูเนื้อแดดเดียวมาให้ซึ่งปกติกูเป็นคนไม่กินเนื้อกูไม่ชอบกูรู้สึกมันมันไม่มันมันมันไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะลองกินดูว่า อร่อยไหมถ้าอร่อยนอกจากหมูแดดเดียวเดี๋ยวจะมีเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวทอดพร้อมรับประทาน เร็วๆนี้แต่บอกก่อนนะจ๊ะเนื้อแพงกว่าหมูนะจ๊ะ ต้องพูดไว้ก่อนล่วงหน้านะจ๊ะเนื้อมันจะเท่าหมูไม่ได้เนื้อจะราคาแพงกว่าหมู แต่ดูดูก่อนถ้าทำเท่าได้ก็ทำนะถ้าทำไม่ได้ก็ตามนั้นนะแต่จะมีเนื้อแล้วใครที่ปรารถนาเนื้อเตรียมตัวเลยจ้ะเนื้อใกล้จะมาแล้ว แต่ขอชิมก่อนจะว่าอร่อยหรือเปล่า แต่ตอนนี้ทุกคนซื้อหมูก่อนจ้ะกูจะได้ไปนอนพักผ่อนจ้ะตอนนี้กูเหนียวตัวมากเลยกูอยากนอนแล้วช่วยซื้อสินค้าด้วยจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาล้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทานกดในตะกร้าเลยจ้ะ อยากได้เสื้อเสื้อรอวันที่สามสิบเอ็ดจ้ะเสื้อกับแก้วกระโถนรอวันที่สามสิบเอ็ด อาจารย์ลงค่อยอาบน้ำไปภาวนาก็นั่นน่ะสิเขากูกูรอเนี่ยกูได้ยอดมาเนี่ยกูจะไป จริงๆนะถ้ากูไม่ได้ตามที่กูวางเป้าไว้กูไม่ไป กูพูดจริงๆพอไม่ได้กูไม่ได้ขายของมาแล้วสามวัน ไม่ได้ ปล่อยไม่ได้เลยกูไม่ได้ขายของมาแล้วสามวันกูไม่สามารถยุติง่ายๆเลยตอนนี้ ค่าใช้จ่ายรออยู่เต็มไปหมดกูไม่ขายของไม่ได้ หนังไก่เอาจริงๆนะกูมีโปรเจกต์ครั้งหนึ่งกูเคยจะทำหนังไก่ทอดแล้วหนังไก่ทอดนะโรงการโรงงานกูนะทำได้เหมือนเกลียวทำได้เหมือนเกี๊ยวทอดเลยกูจะบอกให้ หนังไก่กรอบเนี่ยทำได้เหมือนเกี๊ยวทอดเลยมึงเคี้ยวคือกรุบกรับกรุบกรับแล้วไม่แข็ง กูอยากขายมากแต่ราคามันสูง แล้วกูแทบจะไม่เคยเห็นใครทำเลย กูแทบไม่เคยเห็นเลยแต่ของกูเนี่ยทำได้เหมือนเกี๊ยวทอดเลยกูจะบอกให้ เป็นหนังไก่อบแห้ง เป็นหนังไก่อบแห้ง กูเคยทำหลายครั้งแล้วแต่กูทำราคาไม่ได้แต่อีหนังไก่อันเนี้ยต้องใส่ถังพลาสติก ถังพลาสติกถังใหญ่ๆอะมึงต้องใส่เป็นถังเพราะว่าอะไรมันกรอบมากถ้าถ่ายเป็นถุงนะมึงแตกหมดต้องใส่เป็นถังต้นทุนจะสูง แต่อนาคตข้างหน้าถ้ากูดูแล้วกูจะขายเดี๋ยวกูจะมาขายกูอาจจะมาทำขายที่บ้านก่อน แต่กรอบมากมึงแล้วแบบเหมือนเกี๊ยวเลยมึงแต่อร่อยกว่าเกี๊ยวเหมือนเกี๊ยวใส่ในก๋วยเตี๋ยวเหมือนเกี๊ยวใส่ในก๋วยเตี๋ยวเลยกรอบแบบกรอบแบบ กรอบแบบแตกในปากเลยมึงกรอบมาก กูไม่อยากจะพูดแต่กูพูดไปแล้ว ทุกคนช่วยอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน มีคนขายไม่ได้ขายแบบนั้น หนังไก่ไม่ใช่หนังไก่ทอดหนังไก่อบอบอบจ้ะอบแห้งอบทอดไม่ใช่อบไม่ใช่ทอดอบอบ ฟังปากกู